ห่างกัน4ปีครับ20กับ24ต่างกัน5เซนติเมตรร้อย
ลายนี้ครับ เริ่มตั้งตัวได้แล้วครับภูมิแข้งขวา
ขวาเข้าไป2 ดอกเอาครับอ้าวโดนขวาคืนเหมือนกันแลกกันเลยครับ เอาครับ แม่ ประเภทศอกเฉือนโอ้ยดูลูกดันลูกขวางหน้าครับ โอ้ยคอแทบหัก
ถือเป็นแท็กติกนะครับเป็นกลยุทธ์ครับ
โอ
โอ้โห้ฟันศอกครับโอ
ยเอา มาดิ้
ย
คนละทางคนละทางเอาละครับ
โอ้โห ร่วงครับ
โอ้ยบวกกัน4แยกเลยครับตอนนี้ ครับแหกโค้งไปแล้วแหกโค้งไปแล้ว
เอาโห แม่เลือดสีแดงๆครับไหลลงมาเป็นทางแล้วครับบริเวณหน้าตาของภูมิ อาโนเห็นแล้วครับพยายามเดินเข้าไปขย่ำเข้าไปเปิดบาดแผลครับ
โอ้โห ภูมิใจไทยแลนด์ภูมิใจไทยแลนด์แหกโค้งมาแล้วครับ แพทย์สนามโอ้โห มาเลยครับ พี่หมอคณิต วงสุรีซับเลือดนิดนึง
โอ้ย
ดูครับ
ยังแข็งใจครับยังกัดฟันโต้นะครับภูมิ โอ้โหนี่ครับแกอ่อนเลยครับโอ้โหร้อนฉ่ำร้อนชากับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับมันระทึกใจครับ เดินหน้าเข้าหาแล้วครับภูมิครับต้องเอาคืนเลยครับยกนี้ ตัดล่างเข้าไปครับโอ้โห เตะช้อนเลยครับลูกนี้ เริ่มจะกล้าออกอาวุธเลยครับภูมิ วงในครับดักเสียบดักแทง
แม่ก็สู้ดีเหลือเกินครับเจ้าภูมิ แงะออกมาครับอวยพรเขียวกุ้ง ชำเลือนดูบาดแผลอีกนิดนึงมันขยายขึ้นหรือเปล่าครับ โอ้โหพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงครับระบมไปหมดนะครับแบบนี้ครับ
โอ้โห
ครับต้องเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ ดูมันจะขยายมากขึ้นนะครับ
ไหวไม่ไหวครับ
ได้ไหมโอ
โอ้โห้
ไม่ไหวครับ
มันแหมดูภาพช้ากันเลยครับ
โอ้โหไต่เข้า ทัดดอกไม้นะครับ แม่พุ่งเข้าไปเหมือนศีรษะจะชนกันลูกนี้ต่างคนต่างสับครับโอ้โหขาย่อขาสั่นขาคลอดโอ้โหลูกนี้นะครับ
โอ้โหนี่เลยครับ
แม่ถึงก่อนด้วยครับอาโนแต่ว่าตัวเองนั้นสุดนะครับ แล้วส่งให้
ขึ้นเลยครับดูภาพช้าครับ
ความเป็นนักสู้นั้นเต็มร้อยอยู่แล้วครับแต่ว่าดูเหมือนจะกว้างขึ้นบาดแผลอันตรายขึ้นใหญ่ขึ้นแหละครับ
แต่ก็สู้สุดใจเลยครับภูมิ Powerhouse ภูเก็ต แต่ว่าท้ายสุดครับบาดแผลมันฉกรรจ์จริงๆครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับพี่หมอคันนี้ก็ต้องบอกว่ายุติอาโนกันลักนาครับฟันศอกเอาชนะเทคนิค Knockout ภูมิ Powerhouse ภูเก็ตไปได้ในยกที่2